แต่มีทหารอีกประเภทหนึ่งนะ รบโดยไม่ต้องฆ่าเนี่ย นี่นะ รบด้วยอารมณ์บันเทิง และเป็นการรบที่แท้จริง ทหารประเภทนี้สิ นี่เนาะ หายาก พระเดชคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยเคย กล่าวไว้ว่า รบในเมืองมนุษย์เหมือนเด็กเล่นขายของ นี่ ต้องรบอีกแบบหนึ่งนี่นะ คือรบกับพญามาร ซึ่งเป็นศัตรูที่แท้จริง ของมวลมนุษยชาติ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย นี่เนาะ มนุษย์กับมนุษย์ไม่ได้เป็นศัตรูกันหรอกนะ แต่มีผู้ ที่ทำให้มนุษย์กับมนุษย์เป็นศัตรูกัน เขาอยู่ในตัวของมนุษย์นี่แหละอยู่ในใจนี่นะ ตรงนี้ ทำให้เกิดการขัดแย้งกัน ตรงนี้แหละจ้ะ ในสมรภูมิรบตรงนี้ที่รบด้วยอารมณ์ผ่อนคลายนี่นะ ยังต้องการทหารตรงนี้เยอะ และจริงๆแล้วทุกคนต้องเป็นทหารนะ ทุกคน แต่ว่าเมื่อทุกคนยังเป็นไปไม่ได้ ยังไม่รู้เรื่องราวตรงนี้ คนที่เป็นไปได้เป็นก่อน คนที่ เข้าถึง จุดเริ่มต้นแห่งการเข้าสู่สมรภูมิภายใน คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ นี่นะ เห็นตัวเองอยู่ในตัวเองด้วยตัวเอง เนาะ แล้วก็จะรู้เรื่องราวของตัวเอง เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง ตรงนี้ เห็นตัวเอง ในตัวของตัวเอง เห็นตัวของตัวเองอยู่ในตัวเอง ในตัวของตัวเอง นี่นะ นี่ถ้าใครอยากใครตรงนี้ได้เนี่ย ตรงนี้อ่ะ ถือว่าสามารถเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ย ครูอยากกำลังจะวาดตัวเองอยู่ นี่เนาะ นี่เนาะ โอ้ยสวยสวย โอ้ยเก่งเก่ง สวยมากเลย เนาะ เห็นตัวเอง อยู่ในตัวเองเนาะ นี่ ว้าว สุดยอด โอ้ นี่เนาะ นี่ <coughs> นี่ เห็นตัวเอง อยู่ในตัวเอง ด้วยตัวเองด้วย ไม่มีใครเห็นแทน นี่นะ เห็นตัวเอง อยู่ในตัวเอง ด้วยตัวเอง แล้วก็จะรู้เรื่องราวของตัวเอง ด้วยตัวเองนี่แล้วก็เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง นี่เนาะ ตรงนี้จ้ะ ตัวเองเนี่ยมีหลายตัวเอง มีตัว เองแท้กับตัวเองเทียม นี่นะ นี่เป็นตัวเองเทียม นี่แท้ก็ประมาณสัก 50% แล้วก็มีแท้กว่านี้51 52 53 54ไล่เรื่อยเนี่ยเนาะ โอ้ยนักขนาดเอาคืนมาก่อน สวยไหม นี่นะ ถึงไหนแล้วล่ะ